วันนี้ผมเอาเหรียญหลวงปู่จันทร์วัดศรีเทพ เป็นเหรียญเนื้อเงินออกปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า จังหวัดนครพนมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะเป็นเหรียญเนื้อเงิน มูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลาง ถ้าเป็นเนื้อทองแดงกะไหล่เงินเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันต้นถึงหลักพันกลาง ถ้าเป็นเนื้อทองแดงรมดำเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันถึงหลักพันต้น ราคาพระเครื่องเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับผมถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะ ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า หรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสามตรงข้ามกันร้านพี่ป๋องสุพรรณนะ เดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณากันนะครับ บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะ จุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับผมบริเวณนะตรงมุมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวา บริเวณนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวจอจานเนี่ย จะมีเส้นแตกหนาๆนะครับผมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมตรงเส้นลวดตัวจอจานเนี่ยจะมีเส้นนูนๆขึ้นมาลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะ ตรงใบหูท่านนะครับผมมุมนะ ฝั่งขวาตรงกลาง บริเวณนะครับผมตรงใบหูท่านนะครับผมมุมฝั่งขวาตรงกลางเนี่ยด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับผมหนาๆนะนูนขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับผมตรงพื้นด้านในเส้นลวดใบหูเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับหนาๆขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงมุมนะครับผมตรงขอบเฉียงด้านบนฝั่งขวา บริเวณตรงขอบด้านในนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมาเนี่ยจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สามในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะ จะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะ ตรงใบหูท่านนะครับผมมุมนะเฉียงล่างนะครับผมฝั่งซ้าย บริเวณใต้เส้นลวดใบหูองค์พระมุมฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงพื้นเหรียญด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมนูนขึ้นมานะครับผมเป็นเส้นลวดบางๆนูนขึ้นมาคมลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมใต้เส้นลวดใบหูเนี่ยจะมีเส้นลวดบางๆนะครับผมขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะ ตรงเส้นลวดนะครับผมตรงตัววอแหวนนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลาง บริเวณนะครับผมตรงหัวเส้นลวดตัววอแหวนเนี่ยเห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงขึ้นไปนะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะ เห็นไหมครับผมตรงหัวเส้นลวดตัววอแหวนเนี่ย จะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงขึ้นไปนะคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าองค์พระนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณใบหน้าองค์พระนะก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงรูเจาะนะครับผมมุมนะด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมรูเจาะนะมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้ความสำคัญนะมีแบบนี้นะครับผมผมก็ยินดีรับเช่านะถ้าลูกค้าส่งรูปภาพมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายบริเวณมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงตัวเลขสองไทยเนี่ยเห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงขึ้นไปนะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับผมเป็นเส้นลวดบางๆนะนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมนะเฉียงล่างฝั่งซ้าย บริเวณตรงพื้นข้างในนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายเนี่ยตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยเห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะติดกับขอบลวดยันนะครับผมเป็นเส้นลวดบางๆนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระด้านในเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับบางๆนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะมุมฝั่งซ้ายตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนนะติดกับขอบลวดด้านในนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สามในการพิจารณาของผมนะตรงบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแนวนอนนะติดกับขอบลวดด้านในนะเป็นเส้นลวดหนานูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดยันนะครับผมมุมนะฝั่งขวาตรงกลางบริเวณตรงเส้นลวดยันนะครับผมมุมฝั่งขวาตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงเส้นลวดยันเนี่ยจะมีขีดนะครับผมเป็นขีดสั้นๆนะครับผมแนวนอนนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นขีดนะครับผมยื่นออกมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกนะเป็นแฉกนะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมตรงกลางเส้นลวดเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแฉกลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงรูเจาะนะครับผมมุมนะด้านหลังกันบริเวณนะตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะลักษณะรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ย มูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมฝั่งซ้ายตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งซ้ายถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้ผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะมุมตรงกลางลักษณะการตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงกลางนะบริเวณตรงตูดเหรียญแล้วนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญนะครับผมมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งขวาถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมผมให้ความสำคัญนะถ้าลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมามาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางแล้วนะครับผมลักษณะของความหนาของเหรียญเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมมุมล่างตรงกลางแล้วนะอาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสามตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมที่ติดตามทุกช่องทางนะสวัสดีครับ